สมชายเนี่ยมีพี่ชายอยู่สองคนคือสมศักดิ์เป็นผู้ชายคนโตแล้วก็สมคิดเป็นพี่ชายคนรองพวกเขามารวมตัวกันที่บ้านแม่เพื่อฉลองวันเกิดวันครบรอบเก้าสิบปีให้กับคุณแม่
อืม
โอ้โฮ อายุยืน อายุยืน
เนื่องจากทั้งสามคนเนี่ยมีหน้าที่การงานที่ดีรายได้โอเคก็เลยอยากจะแข่งกันว่าใครจะกตัญญูที่สุดด้วยการเซอร์ไพรส์ของขวัญให้คุณแม่วัยเก้าสิบปีคนนี้
โอ้โฮ ก็คือกึ่ง ๆ เกทับกัน
ใช่แต่โน้ตไว้ก่อนว่าคุณพ่อเสียไปนานแล้วแต่คุณแม่ยังแข็งแรงดีและยืนยันว่าฉันอยู่คนเดียวได้ไม่ต้องมายุ่ง
อา
อืม
อืม
สมศักดิ์ที่เป็นพี่คนโตเริ่มก่อนเลยแม่ผมสร้างคฤหาสน์หลังใหญ่ให้แม่ครับหลายห้องนอนหลายห้องน้ำอยู่สบายสุดๆสมคิดตามมาเลยสู้ของผมไม่ได้ผมเนี่ยซื้อรถลีมูซีนให้พร้อมจ้างคนขับไว้ standby ยี่สิบสี่ชั่วโมง
โอ้โฮ
อยากไปไหนตอนไหนตามใจชอบเลยแม่
อื้อฮือ
อืม
สมชายนั่งฟังแล้วยิ้มเลยแล้วสำแดงของขวัญของตัวเองออกมา
เฮ้ย มันต้องเหนือกว่าแน่ๆ
พวกพี่แพ้ผมละ
เฮ้ย
เราทุกคนรู้ดีว่าคุณแม่เป็นคนธรรมะธรรมโม
อืม
อืม
ชอบอ่านพระไตรปิฎก
อืม
อืม
แต่หลังๆเนี่ยแม่ก็อายุเยอะแล้วสายตาไม่ค่อยดีอ่านไม่ไหว
อืมอืม
ผมก็เลยหานกแก้วมาให้เป็นของขวัญ
อ
แต่ไม่ใช่นืก
ม
อืม
แก้วธรรมดาด้วย
อืม
เป็นนกแก้วที่ท่องจำพระไตรปิฎกได้ครบทุกเล่ม
โอ้โฮ
ทุกหน้าทั้งแปดหมื่นสี่พัน
โอ้โฮ
พระธรรมขันธ์
อื
อ
ม
ผ่านการฝึกสอนจากพระเกจิยี่สิบสี่ท่าน
ืม โอ้โฮ นกแก้วอะไรวะเนี่ย
ยี่สิบท่านยี่สิบสี่ท่านน่ะประมาณนั้น
เหมือนนะมีพระถังซัมจั๋งด้วย อะไรงี้
ใช่ ใช้เวลาฝึกเนี่ยสิบปีใช้
อืม
อืม
จ่ายไปปีละหนึ่งล้านบาท
อื้อฮือ
โอ้โฮ
แม่แค่บอกนกแก้วว่าพระไตรปิฎกเล่มไหนหน้าที่เท่าไหร่อ่ะนกแก้วจะท่องให้แม่ฟังแบบไม่ผิดเพี้ยนเลย
อื
โอ้โฮ
ม
หลังจากนั้นงานวันเกิดผ่านไปเนี่ยก็มีจดหมายขอบคุณจากแม่ส่งมาถึงลูกๆทั้งสามคนฉบับแรกถึงสมศักดิ์แม่ว่าบ้านมันใหญ่ไปลูกแม่อยู่ห้องเดียวแต่ต้องทำความสะอาดบ้านทั้งหลัง
อืม
มันเหนื่อยเกิน
อืมอืม
อ
ขอไปอยู่บ้านหลังเดิม
ไม่สมเหตุสมืผลเนาะ
ม
ดีกว่า
อา ๆ
อืม ๆ ๆ
จดหมายฉบับที่สองถึงสมคิดว่าแม่ก็อายุเท่านี้แล้วถึงจะแบบเออไม่ได้เจ็บป่วยอะไรแต่ก็ไม่อยากเดินทางไปไหนหรอก
อ
ชอบอยู่บ้าน
อืม
า
มากกว่า
อา
อ้อ ไม่เข้าใจเลย
อยากได้อะไรก็โทรสั่งแก๊ปเอา
อ๋
เออรถเนี่ยไม่
เออ
อ
จำเป็นคนขับนี่เลิกจ้างไปได้เลย
อืม
จดหมายฉบับที่สามสมชายลูกรักของขวัญของลูกนี่แหละที่ดีและรู้ใจแม่ที่สุด
โอ
อืมลูกรัก
้
ไก่ที่ส่งมาอร่อยมากจ้ะ
<laughs>
จบครับ
เอ๊
เฮ้ย มันไม่ใช่ไก่
เออ
มันเป็นนกแก้วรู้ไหมเนี่ย
นกแก้ว
สิบปีปีละล้าน
เออ เออ
โธ่